เอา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 กลัวใครกลัวใครลูกพี่เข้ากล้อง เอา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 กลัวใครกลัวใครลูกพี่เข้ากล้อง พี่เข้ากล้องเดินมาไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว กลัวทำไมลูกกลัวทำไมอู้ยดูท่ากลัวเขาสิเนี่ย ไม่ต้องกลัวลูกพี่เข้ากล้อง เขาไม่ค่อยเห็นพี่เข้ากล้องไง พี่เข้ากล้องลูกไม่ไปไม่ไปมามามาไหนดูสิไหนดูสิ นี่ไงลูกพี่เข้ากล้องนี่ไง นี่ไงลูกพี่เข้ากล้อง จำพี่เข้ากล้องไม่ได้เหรอลูกฮะ เขาเป็นเด็กที่ขี้กลัวมากเลยนะคะข้าวใหม่ ข้าวใหม่ข้าวใหม่เป็นเด็กที่ขี้กลัวมาก ถ้าถ้าคน แมวแปลกหน้ามานี่เขากลัวมากเลย หรือทำอะไรที่แบบผิดปกตินี่เขาจะกลัวมาก ข้าวใหม่เขาเป็นเด็กที่กลัวแล้วก็จำแม่นมากเลยนะคะเขาจำแม่นมากเลยเขาเห็นอะไรแปลกๆนี่เขาจะรีบรีบหนีเพื่อเอาตัวเองให้รอดอะนะคะ เห็นหลายครั้งแล้วตกใจนิดหน่อยก็ไม่ได้นะคะ เนี่ย พยายามที่จะแบบหนีหนีไปจาก ที่ที่ว่าตัวเองไม่ปลอดภัยไงเนี่ยค่ะประมาณนี้ เขาเก่งมากเขาแบบรู้จักเอาตัวรอดนะคะข้าวใหม่เก่งมากๆโอ้ยเด็กน้อยขนตั้งของแม่ เล่นกับพี่ๆเขาน่ะนั่งมองพี่ๆเขา ขนนี่ตั้งเลยเขาอะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วจะไปแล้ว <laughs> มาแล้วเห็นของเล่นแล้วมาแล้ว เด็กน้อยโอ้ยรีบลงรีบลงเห็นของเล่นเห็นของเล่น เขาร่างกายดีขึ้นนะคะพอเขาเห็นของเล่นเขาวิ่งใส่ของเล่นเห็นไหม ดูสิเนี่ยกระโดดโลดเต้นใส่ของเล่นเก่งมากๆเลยดูดูดูเก่งมากๆเลย แข็งแรงแล้ว คึกคัก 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 <laughs> มือน้อยๆของเรา เอ้ย ขาดแต่เสียง เสียงไม่มา ห่วงเสียงมากเลย เสียงจะหายหรือเปล่าเนาะ <laughs> แข็งแรงเลยนะคะ ดูเนี่ย เล่นสนุกสนานเลย เด็กน้อยของเราแข็งแรง เล่นสนุกสนานเลย แม่เห็นแม่ก็ดีใจนะคะเนาะ สบายใจแล้วล่ะค่ะ น้องข้าวใหม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว น้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ ดีใจจังเลยของขวัญวันเกิดของแม่คือน้องข้าวใหม่ <laughs> น้องข้าวใหม่แข็งแรง ทุกคนแข็งแรง ทุกคนดูดีขึ้นอะนะคะ เอ้ย ดูสิเนี่ย มะลิ มะลิเล่นกับน้องไหมลูก ไม่เล่น ไม่เล่น ลุงเมา ลุงเมาตาม พรุ่งนี้ลุงเมามีนัดตรวจหัวใจนะคะ มีนัดตรวจหัวใจ ลุงเมาตามสาว ลุงเมาเนี่ย เออ หนูเล่นดีกว่า ลุงเมามาเล่นกับหนูดีกว่า อย่าไปสนใจสาวเลยนะลูกเนาะ อย่าสนใจสาวเลย มะลิ มะลิจะเล่นกับน้อง เล่นมั่ง เออ ไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า มะลิบอก เอาไปแล้วลุงเมาตามอีกแล้ว ตามสาว ตอนนี้ลุงเมาติดสาวนะคะ ตามสาว ตีน้อง ตีน้องข้าวเหนียวข้าวปั้น แต่ตามสาว <laughs>